สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาตั้งค่าเครื่องกันเนาะหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าเออเครื่องนี้ตั้งค่ายังไงนะครับ เครื่องที่เห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ หน้าจอนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือ หน้าจอ display หลักเลยนะครับ เวลาเราจะกดเมนูต่างๆเนาะเราสามารถกดได้เลยนะครับอ่ะเวลาเราตั้งค่านะครับ เราก็ไปกดที่ Setup เนาะแล้วก็กดที่ Favorite นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่า Espresso ให้ดูเนาะเป็นปุ่มที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะกดกันบ่อยมากๆนะครับ ก็ตัวนี้เองก็คือปริมาณน้ำนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ สามสิบมิลลิลิตร ถึง แปดสิบมิลลิลิตร เลยนะครับสำหรับในเมนูนี้นะ แล้วด้านล่างตัวนี้ครับก็คือในส่วนของผงกาแฟ ผงกาแฟก็คือปริมาณกับผงกาแฟที่อยู่ในบล็อกชงนะครับ บล็อกชงของเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบ กรัมนะสิบ กรัมนี้ครับเราสามารถ ปรับได้เนาะก็คือเบอร์ห้านะครับก็คือ สิบ กรัม เบอร์สี่ เก้า กรัมนะครับ เบอร์สามก็ลดลงมาเนาะแต่ปริมาณที่ผมแนะนำคือห้าเอ่อสิบ กรัมนะครับดีที่สุด แล้วก็เอ่อปริมาณน้ำที่ผมแนะนำก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร เนาะ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ แล้วก็เอ่อ ในส่วนของการตั้งค่าเมนูนมนะครับ ก็จะมีในส่วนของคาปูชิโน่เนาะคาปูชิโน่อะครับเอ่อตัวนี้เองเราก็สามารถปรับปริมาณน้ำได้นะครับอ่านี่เลยเราสามารถบวก บวกลบเอ่อบวกได้อีกนะครับผมแต่ว่าตั้งค่า default โรงงานมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผงกาแฟเนาะเราก็สามารถปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่าอาจจะเอาให้เข้มหน่อยก็เป็นห้าเบอร์ห้าเนาะแล้วก็ในส่วนของปริมาณนมนะครับ ปริมาณนมของเครื่อง auto เนาะจะไม่ได้นับเป็น มิล นะครับเขาจะนับเป็นวินาทีในการ steam ฟองนมเนาะก็คือ ยี่สิบห้า วิในการดูดนมนะครับ จากด้านเครื่องด้านข้างของเครื่องนะครับ ดูดนมเข้ามาแล้วก็ steam นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ อ่า เราสามารถบวกได้นะครับ ยิ่งบวกเยอะก็จะได้ปริมาณที่เยอะนะครับผมโอเค แล้วก็มาถึงเอ่อลาเต้เนาะลาเต้นะครับ ก็จะมี เอ่อในเรื่องของฟองนมเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้เองนะก็คือปริมาณน้ำกาแฟนะครับ แล้วด้านล่างนี้ก็คือปริมาณผงกาแฟนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ไอปริมาณนมร้อนเนี่ยครับที่เขาออกมา steam เนาะสมมุติเราตั้งไว้ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วเราแบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือหมายความว่าเอาให้ง่ายที่สุดก็คือ สามสิบ วิเนี้ยแบ่งเป็นฟองนมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สิบห้า วิแรกเป็นนมร้อนนะครับ อีก สิบห้า วิที่เหลือก็เป็นฟองนมนะครับอ่า นี่เลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ ค่าเมื่อกี้อ่าโทษทีครับ ค่าค่าตัวนี้ก็จะเป็นค่า default นะครับ โอเค แล้วก็ด้านล่างนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำร้อนนะครับ ก็สามารถปรับบวกลบได้เนาะผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ เป็นปริมาณที่กำลังทานเลยนะ แล้วก็ในส่วนของนมร้อนนะครับ ตัวนี้เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้เราสามารถบวกลบได้นะครับ โอเค อ๋ออีกนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่เมนูตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของเอ่อ double espresso นะหน้าตาจะเหมือนกันเลยครับก็คือถ้าเรากดไปที่เมนูเมื่อกี้อะครับ อ่ามันคูณสองใช่ไหมครับก็คือ เราตั้งตรงนี้หนึ่งช็อตมันออกมา สามสิบมิลลิลิตร นะครับคูณสองก็ หกสิบมิลลิลิตร เนาะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอ่ออุณหภูมินะครับเราสามารถตั้งได้นะมีตั้งแต่ low high medium เอ้ยขอโทษครับ low medium high นะครับสามารถตั้งได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นส่วนของ descale ก็คือการล้างตะกรันนะครับการล้างตะกรันก็คือเรากดมาโหมดนี้ปุ๊บนะครับเรา เอานะผงล้างตะกรันนะครับละลายน้ำร้อนเสร็จปุ๊บเทใส่ในถังนี้หลังจากนั้นเราปิดเข้าไปนะครับอ่าแล้วเรากดโอเคแล้วหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาจะทำการล้างไปเรื่อยๆนะครับพอล้างเสร็จก็เอ่อเราใส่น้ำปกติเนาะแล้วก็ เครื่องเขาจะล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อ water harness นะครับเป็นการแจ้งเตือนการล้างตะกรันเนาะเบอร์สี่เนี่ยจะแจ้งบ่อยสุดแต่จริงๆผมอยากให้ตั้งเบอร์สี่นะเพราะว่าเอ่อเวลาเราใช้อะครับยิ่งเราล้างตะกรันบ่อยนะครับปั๊มก็จะไม่มีปัญหาเนาะ โอเคเอ่อเขาจะนับเป็นเอ่อสองร้อยลิตรนะครับแจ้งเตือนหนึ่งครั้ง อ่าแล้วก็ในส่วนของ clean นะครับ clean เนี่ยก็คือการสั่งล้างระบบภายในทั้งหมดนะครับอ่าเราก็กดแล้วกดโอเคได้เลยแต่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนจากนมนะครับเป็นน้ำเปล่าเนาะ แล้วก็โหมด Eco นะครับเราสามารถตั้งเวลาถอยหลังเพื่อทำการปิดเครื่องได้เนาะถ้าเป็น ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งชั่วโมงปิดนะครับ แล้วก็ off นะครับเราก็จะสั่งปิด โหมดนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องของภาษานะเราสามารถตั้งได้นะครับสะดวกภาษาไหนก็กดได้เลยนะครับแล้วก็ reset ถ้าเกิดเราไปกดมั่วแล้วเนาะเราก็กด reset ค่าก็จะเป็นค่า default โรงงานเลยนะครับก็โดย โดยรวมนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยครับขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปด้วยครับขอบคุณครับ